ยายเพียงสี่คน สี่สาวขาเลาะ สี่สาวขาเลาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ เบิ่งหอโหวตเบิ่งหอโหวต คุณนะ ตอนนี้ยังมันได้ฮ้อนแดดฮ้อนแดด นั่งพักก่อน เพิ่นสิพาไปต่อพุ่นได้ ไปต่อพูนอัน วัดอันนั้นพุ่น ค่ำพุ่นแล้วจั่งสิฮอดบ้าน ขอบคุณค่ะ ที่อยู่ข้างบน ที่อยู่ข้างบนอยู่ข้างล่าง ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณสี่สิบล้านดวงตาดวงใจ เดินต่อบัดนี้ น้องนิ่มว่าไปซื้อน้ำมาซั่น นั่งไปนั่งมาหิวน้ำสิพาไปเบิ่งป่าพุ่นเล็กน้อยเอาอาหารในป่าดินปุ๊บอยู่พุ่น ไปไปเดินไปเดินไป เดินคนเดียวมาคนเดียวอยู่คนเดียว พาเลาะชม ได้ทั้งสองทางไปมาได้สองทาง ได้ทั้งเที่ยวหอโหวดได้ทั้งเที่ยวบึงพระลานชัย ไล่ตาบ่ พายางเราไล่ตาเนาะ อ่ะเบิ่งนกบัดนี้เบิ่งนก นกมาหยาดอาหารป่า นกมาหยาดอาหารปลาพุ่นนะ ไปเบิ่งปลาบัดนี้ตัวใหญ่ๆบาดนี้ ปลาตัวใหญ่ๆ พูนปลาบัดนี้ ต้องเอาอาหารมาให้มันเนาะ บ่ได้ซื้ออาหารมานำ พามาเบิ่ง ธรรมชาติ ปลาปลาปลา ปลา